ส่องบ้านหรูเบสท์ รักษ์วณีย์ทุ่ม สามสิบ ล้านซื้อให้ครอบครัวเพียงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่ปล่อยหลายคนสงสัยกับความสัมพันธ์นาน เพราะเมื่อไม่นานมานี้เบสท์ รักษ์วณีย์ก็ได้ออกมาประกาศโสดผ่านอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังถูกหลายคนจับตาความสัมพันธ์เลิกรากับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรสำหรับเบสท์ รักษ์วณีย์เธอได้ซื้อบ้านหลังใหม่พร้อมกันทีเดียวสองหลังราคาหลังละ สิบห้า ล้านบาท รวมสองหลังเป็นเงินทั้งหมด สามสิบ ล้านบาท ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี และหลังจากที่ประกาศคบกับตงตงพระเอกหนุ่มก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านเบส คบกันได้ประมาณ สอง ปีก็มีข่าวเลิกรากัน